มาติล่ะ
ไม่ได้คนดัง
เอา
บ่บ่ซอยบิดใส่เลยนี่
เอาบิดใส่กระบิด
ใช่ละแม่บอกว่าอันนั้นแม่มัน
อีพอหุ่นมันบ่ได้เฮ็ดดิ
มีดบ่เข้ามีดบ่เข้า มีดไปทางไหนแม่
ว้าย
ฮะ
กูจะได้ตัวนั้นแล้วกูต้องแกล้ง
โอ้ มีดใหญ่ๆอันนั้นมันไปทางใดซะ
หามาเบิ่งดู
มีดใหญ่ๆนั่นน่ะ จักบ่เห็นเลยมีดใหญ่ๆนั่นน่ะ
นั่นเด้อันนั่นน่ะอีอันหนึงอันนั้นน่ะข้างมือนั่นน่ะ
ใหญ่ๆอันนั้นน่ะกูได้เฮียแล้วจักไฟเสียจำวะ อยู่ใส่โหมีด กูก็ไม่ได้ออกซอยไปเนาะ
บิด บิดใส่เลยเว้ยดิ หัวจ้าเลยว่ะ ไม่ได้วะ หึ มันเป็นจั่งใด เอาแล้วอู้เป็นไหวเลยกินละ หูดับบ่ กินแล้วหู
หนูออก
กินหูดับบ่
เอาบอกให้หันมาสิอย่าง
หันอะเดี๋ยว
อืม
คมไหมเนี่ย
เอามือหดเบิ่งนี่ล่ะ
เพี้ยนอะไรกินที่กินแดงน่ะ
เจ้าบนอยู่ขาดมันลองเบิ่ง อันไหนแม่น
โอ้
อืมเขาก็มา
อันไหนแม่น
ไปใช้อะไรได้ยินเสียงห้องอยู่บางยานไปใช้อะไรเห็นคนบอกเขาว่าซ้ำบอก
บ่
ไปละ
อ้วนเพิ่นเฮ็ดหมอให้แม่แฟนผาแล้วเพิ่นยังบ่ได้
ดับมา
ให้แม่แฟนหยัง
ดับมาดับมา
คือบ่
เอออยู่หันอยู่หันละกูสิ
มีผา คือเห็นแต่แฟนกับหินกับตาเพิ่น
เดี๋ยวกูจะเกลือเองเบิ่งเบิ่ง เอ้ย
ได้แล้วบ่ ไอ้เอาเกลือมันอยู่
เดี๋ยวมาแล้วมากินทางเว้นเด้อ
ใช้จาตับหวานเฮา
เจ็บเลยจะก่อยแล้วบ่
ก้อยเอา หาคนก้อยอยู่ไปทางไหนบ่นี่
ซอย
ยังบ่มาอยู่
เอาพริก ตีเลยเนาะ ตีเลยเนาะหันน่ะ
บ้านทุนก่อนแล้วกัน
โอ้ยบ่พริกเหียลง
ไผซอยอย่างนั้น ตับหวาน
ตีเอาแน่มันแท้แล้วกูเฮ็ดกูได้เฮ็ด
ไม่มี
อยู่ไหนบ่ได้กูไม่ได้เฮ็ดดอกนอกกูสั่งหมา เฮ็ดแล้วก็ปิดประตูไว้เรียบร้อยแล้ว แต่มันเข้ามากิน
มามามา
จะยกเตา
ดำมาดำมา
จะยกเตาเข้าไปข้างใน
กินดู
ดำมาดำมา
ฮะแม่
มามามาเอามากินมามันยันหมาเนาะคงมาอยู่นี่เนาะ
จะยกเตาเข้าไปข้างใน
พ่อดึงจะโลดทันนะ
ซอยจุครับ
อิ่มแล้วอิ่มเลย
ตัว กินอิ่มก็อิ่ม
มาตามมา
มามามาดำมาดำมาอยู่ไหน
กินจนขานกิน
มานี่แม่มานี่แม่
นี่ยังว่าใครแน่กว่าตัวนั้นเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา มากินแล้วมันอิ่มมาแล้วนี่ว่ามันยังเว้นนี่
จำ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเป็นเนื้อ
กลับมากูเสือหัวมึงได้
จำกิน
เฮ้ย เฮ้ย เบิ้ง กินลูกกิน กินกินกินมันเอ็มกิน
เย็นจากของว่าสิพี่
กินกิน แบบอย่างนั้นน่ะ เออ เออ เมื่อยเมื่อยนี่กลับก็กินกลับเลย
อุ้ยสัญญาณโทรไปหาเลยจ้ะไปสิไปหากระปุกเป็นหนาวหนาว
มีกินมีกิน กินเลยไหมนี่แหละเดี๋ยวเบิ่งเขาเนี่ยนั่นแล้วมันหาแล้วเขามันยากกินเนี่ย เขาจะกินให้มันอิ่มละดี